สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันที่ 11 แล้วนะฮะ ใกล้จะถึงเทศกาลสงกรานต์แล้วครับ ใกล้จะถึงวันช่วงวันหยุดแล้ว แต่วันนี้ภารกิจของผมก็คือการส่งมอบความสุข ส่งมอบรถใหม่ที่ จัดได้ตามโปรโมชั่นแบบคันนี้ครับ กับรุ่น 4 ประตู LDA สีเทาแลมโบอีกแล้วนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งสี และเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ลูกค้าให้การตอบรับค่อนข้างดีนะครับ ตอนนี้คือจะส่งมอบรุ่นนี้สีนี้ค่อนข้างเยอะนะครับ จริงๆก็อยู่ที่ลูกค้าแหละว่าลูกค้าชอบรถรุ่นไหนสีอะไรเนาะก็แวะเข้ามาสอบถามทักทายกันได้ วันนี้กับ FC ที่อยู่แถวปากเกร็ดนนทบุรีนี่เองนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งเคสที่ลูกค้าไว้วางใจนะครับ อยู่ใกล้ๆโชว์รูมก็เดี๋ยววันนี้ลูกค้าเดินทางมารับรถที่โชว์รูมนะครับ กับคันนี้รถสวยๆหล่อๆคันนี้ก็เดี๋ยวคอยติดตามเนาะ ว่าวันนี้การส่งมอบรถยนต์วันนี้ก็เดี๋ยวผมถ่ายเป็นคลิปบรรยากาศให้ชมนะครับ ส่วนคลิปคันนี้รายละเอียดการตกแต่งก็เดี๋ยวไป ชมอีกทีในคลิปการส่งมอบรถยนต์ว่ารถคันนี้มีการตกแต่งอะไรบ้างนะครับ ผมถ่ายเรียบร้อยหมดแล้วเดี๋ยวผมตัดคลิปลงไว้ให้ชมนะครับ กับหรั่งป้ายแดงแต่งซิ่งฮะวันนี้ส่งมอบรถยนต์ คันนี้ครับผมติดตามได้เลยนะครับ สำหรับคันนี้ฮะที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งคันนะครับ ที่ได้ออกแบบการตกแต่งตามโปรโมชั่นที่ลูกค้าเลือกไว้นะครับ กับคันนี้การตกแต่งก็ โปรที่ลูกค้าชอบนะครับ เห็นในคลิป อยากได้ทรงนี้ฮะกับโปรดิฟฟี่นะครับ กับรุ่น CAB4 1.9 LDA สีเทาแลมโบคันนี้ กับสีเทาแลมโบแบบนี้ ก็เป็นสีที่ค่อนข้าง ลูกค้าให้การตอบรับค่อนข้างดีนะครับ ขายดีมากนะครับ ตอนนี้ทุกรุ่น ที่มีสีเทาแลมโบตอนนี้ขายดีหมดนะครับ กับคันนี้การตกแต่งนะครับ เริ่มต้นด้วยโช้คอัพฝากระโปรงหน้านะฮะตอนนี้คือติดตั้งเป็นโช้คอัพ กระบอกสีแดงนะครับ ตรงนี้ก็ใช้งานได้จริง ๆ สะดวกสบาย ลูกค้าให้การตอบรับค่อนข้างดีนะครับนี่ฮะ ปิด สบายครับ กับคันนี้ใส่ล้อนะครับล้อกับยางชุดนี้จัดตามโปรล้อคือใส่เป็นล้อ TE37 ก้านตรงนะครับ ขนาดความกว้าง 9.5 นิ้ว รัดด้วยยาง 245 45 นะครับ ด้านหน้ากดหน้าลงมา 2 นิ้ว สีดำนี้เป็นสีดำด้านนะครับ ก็สวยงามนะครับ ส่วนด้านหลังก็คือใส่ ขนาดความกว้างอยู่ที่ 10.5 นิ้วนะครับ รัดด้วยยาง 275 40 นะครับ แล้วก็กดหลังลงมา 3 นิ้ว อันนี้คือทรงของรถคันนี้นะครับ หน้า 2 นิ้วหลัง 3 นิ้ว ก็สวยงามครับ หน้าหลังก็จะต่างกันนิดหน่อยครับ ไม่เยอะน่าจะทิ่มนิดนึงนะครับ แต่ความสูง ของตัวรถจากพื้น สูง ก็คือขับได้ครับ ก็คือจะไม่เตี้ยมากนะครับ เวลาเจอเนินลูกระนาดก็สามารถไปได้นะครับ ทรงแบบนี้จะไม่เตี้ยมากนะครับ ตอบโจทย์สำหรับลูกค้าที่ไม่ต้องการที่จะเตี้ยมากๆนะครับ ตรงนี้ ส่วน ด้านท้ายคันนี้ก็คือถอดกันชนหลังออกใส่ค้ำหลบป้าย และคันนี้มีการเลือกท่อซิ่งด้วยนะครับ อันนี้เลือกท่อซิ่งออกท้ายไปได้สีนะครับ ตัวนี้ก็อยู่ที่ความชอบ ของแต่ละบุคคลนะฮะรถของท่านเองท่านสามารถออกแบบการตกแต่งรถของท่านเองได้เลยนะฮะตรงนี้ยินดีให้บริการนะครับ ท่านใด ต้องการออกแบบรถแบบไหนก็มาคุยกันได้เลยฮะพยายามทำรถให้ตอบโจทย์ของลูกค้าที่สุดนะครับ ส่วนเคสนี้ลูกค้าเพิ่มเติมจากโปรดิฟี่มาก็คือติดตั้งกระบะไลเนอร์เพิ่มเติมนะครับ เพื่อที่จะรองรับอุปกรณ์ที่ลูกค้าถอดออกนะครับ เช่น กันชนหลัง แล้วก็ท่อซิ่งนะครับ ตัวนี้ ก็คือใส่ท่อเดิมให้นะครับ ตรงนี้ ส่วนนี้เป็นอีกหนึ่งมุมนะครับ ก็คันนี้คือติดตั้งฟิล์มนะครับ ด้านข้าง 60% เป็นฟิล์มดำแล้วก็ด้านหน้า 40% นะครับ ก็อยู่ที่ความชอบเนาะอยู่ที่สายตาของแต่ละท่านนะครับ ว่าสายตาของท่าน ขับแล้วมีปัญหาเรื่องสายตาหรือเปล่า ถ้ามีมากๆก็แนะนำให้ติดบานหน้าเป็น 40% ได้เลยฮะตรงนี้ นี่คือด้านในนะครับของโปรดิฟี่ โปรดิฟี่ก็คือเป็นโปรที่ลูกค้าชอบอุปกรณ์พวกวัดค่าต่างๆนะครับ ตัวนี้วัดค่าได้หมดเลยนะครับ เสียบปลั๊ก OBD ไม่ได้มีการตัดต่อสายไฟใดๆทั้งสิ้นนะครับ ตัวนี้เสียบปลั๊กถ้าลูกค้าไม่ใช้ก็ถอดปลั๊ก OBD ออกได้เลย แล้วก็มีวัดบูทให้อีกหนึ่งตัวนะครับ ก็สมบูรณ์ครับสำหรับคันนี้โปรดิฟี่ก็เอาไว้ขับสวยๆหล่อๆกลางคืนเปิดไฟนะครับ แล้วก็แฝงการใช้งานด้วยนะครับ การโหลดสเต็ปแบบนี้ ก็คือหนึ่งก็คือเพลาไม่ยันนะครับ แล้วก็ใช้งานได้เดินทางต่างจังหวัดได้นะครับ ตอบโจทย์สำหรับลูกค้าที่ นำไปใช้งานด้วยแล้วก็สวยด้วยนะครับ เดี๋ยวยังไงพบกับการส่งมอบรถยนต์คันนี้นะครับ ที่ส่งมอบได้จริงตามโปรโมชั่นนะฮะกับหรั่งป้ายแดงแต่งซิ่ง เดี๋ยวคอยติดตามได้เลยนะครับผม สู่มะนาวสู่มะนาวแล้วคอนเทนต์คอนเทนต์ ครับ แต่เวลาโดนแสงเป็นอีกแบบอีกสีหนึ่งแล้ว
ครับผม
สีนี้
มีแสงไฟ ได้เลยครับ
โอเคครับเดินทางปลอดภัยนะครับ ขอบคุณนะครับ ใช้บริการครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับ
ครับผมครับผม
เรียบร้อยครับสำหรับการส่งมอบรถยนต์วันนี้นะครับกับ FC ที่อยู่แถวปากเกร็ดนนทบุรีนี่เองฮะอยู่ใกล้ๆฮะระยะทางไม่เกิน3 โลครับก็เป็นอีกหนึ่งเคสนะครับที่ลูกค้าไว้วางใจทำเรื่องแล้วก็เดินทางมารับรถนะครับลูกค้าท่านนี้ไม่ได้เดินทางมาทำเรื่องที่ศูนย์นะครับมีเจ้าที่ไฟแนนซ์วิ่งบริการถึงที่ทำงานลูกค้านะครับ แต่ทั้งแม้ลูกค้าอยู่ใกล้ลูกค้าก็ ไม่สะดวกเดินทางนะครับตรงนี้เรามีเจ้าที่คอย support ให้อยู่แล้วนะครับตรงนี้ก็ขอบคุณนะครับที่ลูกค้าไว้วางใจเนาะได้รถสวยๆรถ ที่ลูกค้าได้ออกแบบการตกแต่งเองนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะฮะเป็นเจ้าของรถใหม่ป้ายแดงเหมือนลูกค้าท่านนี้ก็แวะเข้ามาสอบถามทักทายได้เลยฮะยินดีให้บริการนะครับ สำหรับวันนี้ bye bye ฮะพบกันอีกทีพรุ่งนี้ฮะพรุ่งนี้มีการส่งมอบรถยนต์อีก1คันนะครับเดี๋ยวคอยติดตามได้เลยฮะกับหรั่งป้ายแดงแต่งซิ่งลำนี้นะครับ bye bye ครับผมสวัสดีครับ